สวัสดีครับรายการเกาะติดพรรคประชาไทย พรรคประชาไทยครับโดยการนำของท่านดรบุญยงจันทร์แสงหัวหน้าพรรค ประชาไทย ว่าที่ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อในนามพรรคประชาไทย มอบหมายให้ผมนาย Wichit Dittaprasop กับผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายพรรคประชาไทย ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ได้จัดทำสกู๊ปข่าวอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และเริ่มต้นศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราเริ่มต้นด้วยกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองครับ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.บุญยงจันทร์แสง หัวหน้าพรรคประชาไทยและผมเองมีโอกาสเข้าร่วมประชุม กองทุนพัฒนาพรรคการเมืองกับ
ยินดีกับคำพูดของท่าน ท่านบอกว่าท่านจะเป็นมิตรกับพรรคการเมืองตลอด ต้องขอขอบคุณด้วย เพราะกฎหมายกำหนดให้ท่านเป็นเพียงผู้กำกับดูแล พรรคการเมือง ไม่ใช่เป็นผู้ control หรือควบคุมพรรคการเมือง ตามที่ท่านผอเคยไปนิเทศพรรคประชาไทยมาแล้ว เราก็ได้คุยกันหลายเรื่อง จริงๆวันนี้มีเรื่องหลายเรื่องที่จะนำเรียนท่าน แต่ปรากฏว่าระยะเวลามีเวลาจำกัด หลายเรื่องที่นำเรียน เอาเป็นว่าตามกติกาสองประเด็นที่ท่านตั้งให้พูดได้ ที่เราคุยกันอยู่ทุกตลอดเวลาในช่วงนี้หนึ่งเรื่องของค่าปรับ สองเรื่องของการใช้เงินของกองทุนพัฒนาพรรคการเมือง ผมจะพูดถึงเรื่องค่าปรับ ค่าปรับทุกพรรคโดนหมด ช่วงแรกๆโดนหมด ช่วงหลังๆที่ท่านบอกไม่เคยมีเลย เพราะทุกพรรคเริ่มมีประสบการณ์ ในการที่จะรายงานท่านวอร์นิ่งมาโดยตลอด ค่าปรับพรรคการเมือง ค่าปรับเป็นโทษหนึ่งในประมวลกฎหมายอาญา ฉะนั้นเวลากระทำความผิดทางอาญา โทษปรับจะต้องกระทำโดยเจตนา บางพรรคการเมืองไม่มีเจตนา ก็เสียค่าปรับเอาละครับ เมื่อกฎหมายเขียนต้องเขียนค่าปรับ ระยะเวลาในการรายงานเรื่องต่างๆ เช่นที่ท่านอธิบายมาช่วงเช้า รายงานคณะกรรมการการรายงานกรรมการบริหารพรรคลาออก สาขาตัวแทนลาออก ไม่ทราบเรื่องรายงานไม่ทัน ระยะเวลา สิบห้า วัน ผมเคยเสนอท่านในการประชุม นิเทศพรรคว่า ระยะเวลา สิบห้า วันบางพรรคทำไม่ทัน ผมขอขยายเวลาว่าถ้าเป็นไปได้ สามสิบ วันจะเป็นไปได้ไหม ขอขยายเวลาเป็น สามสิบ วัน หรือถ้าเป็นไปได้อีก ขอมากขึ้นอีกสักนิดนึง ยกเลิกไปเลยค่าปรับ ถ้าไปแก้ไขกฎหมายพรบพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ ในการที่จะเข้าสู่สภาในการเลือกตั้งครั้งหน้า นี่คือประเด็นเรื่องของค่าปรับนะครับ ขอขยายระยะเวลาจาก สิบห้า วันเป็น สามสิบ วัน หรือยกเลิกค่าปรับทุกกรณีในบทกำหนดโทษทางพรบพรรคการเมือง ประเด็นที่สองเรื่องการใช้เงินของกองทุนเพื่อพัฒนาพรรคการเมืองหลายพรรคการเมืองใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ ไม่ถูกระเบียบซึ่งท่านเปรียบพรรคการเมืองซึ่งเป็นนิติบุคคลตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นองค์กรเหมือนราชการ ซึ่งพรรคการเมืองไม่ใช่องค์กรราชการ ท่านใช้แนวระเบียบของการใช้เงินของระเบียบกระทรวงการคลังคือกรมบัญชีกลางมาเปรียบเทียบในการใช้เงินค่าอันนู้นเท่านี้อันนี้เท่านั้น ซึ่งพรรคการเมืองเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ใช่ระเบียบราชการเป็นพรรคการเมืองที่ต้องมีการยืดหยุ่นในการใช้เงินมากขึ้น ระเบียบที่ท่านร่างที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ผมเคยเสนอท่านผอ.หรือแม้กระทั่ง ผู้เชี่ยวชาญเรื่องกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองว่าสามารถไปร่างระเบียบใหม่ ที่สอดรับกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญด้วยพรรคการเมืองหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็ได้ ของกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองใหม่ได้หรือไม่ ให้มันยืดหยุ่นขึ้นกว่าเดิม นะครับในการที่จะใช้เงินกองทุนได้ดีขึ้นพรรคการเมืองทุกพรรคจะได้ใช้ระเบียบนี้ได้พร้อมกันโดยที่ไม่ต้อง ไม่เข้าใจ อย่างถามวิทยากรหกร้อย พันสอง สถานที่ตรงนู้นตรงนี้ใช้ได้ไหมผมอยากให้ท่านเขียนระเบียบกองทุนให้ชัดกว่านี้แล้วก็อย่าไปยึดของระเบียบของกรมบัญชีกลางเป็นหลักอันนี้คือขอเสนอท่านเพียงเท่านี้และถ้ามีโอกาสได้แก้ไขกฎหมายเร็วๆนี้ขอให้ท่านรวบรวมคำถามทั้งหมดนี้ นะครับขอเสนอให้กรรมการที่การในสภาแก้ไขครับขอบคุณท่านผอ.ครับคณะกรรมการที่เป็นผู้บริหารกกตครับขอบคุณมากครับ
ก็รับไป รับไป